โซ่รักข้ามภพ คำสอนของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต อนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทะวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติ มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เตสังบูปะสโมสุโข การเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายทั้งปวงได้เป็นความสุข ในโลกของสังสารวัฏ ไม่มีสิ่งใดที่แน่นอนและยั่งยืน ความหลงและยึดติดนั้น ร้ายกว่าที่เราคิด เพราะว่ามัน จะเป็นเหมือนดังโซ่ตรวน ที่กักขังวิญญาณของเรา ให้วนเวียนอยู่ในความทุกข์ ในคลิปนี้ จะนำเรื่องที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้แสดงธรรมแก่เปรตตนหนึ่ง ที่เฝ้ากระดูกของลูกเมีย มานานถึงห้าร้อยปี ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ที่จะมาคอยเตือนใจของเรา ให้เห็นถึงอันตรายของการยึดติด และจะสอนให้เรารู้จักการปล่อยวาง เพื่อความสุขที่แท้จริง เรามารับฟังเรื่องราวนี้กันครับ โซ่รักข้ามภพ เรื่องราวต่อไปนี้ จะเป็นเรื่องของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้เทศโปรดเปรตเฝ้ากระดูกลูกเมียห้าร้อยปี ซึ่งบันทึกไว้โดยหลวงตาทองคำจารุวัณโณ เรื่องนี้เกิดขึ้นณบ้านป่าหนองผือ ระหว่างที่หลวงปู่ท่านนั่งภาวนา ก็ได้ยินเสียงร้องไห้หาลูกหาเมีย ท่านก็นึกในใจว่า ผู้ใดหนอ มาร้องไห้เป็นหมาเฝ้ากระดูกอยู่นี่ ทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงพูดขึ้นมาว่า เฮ้ย ผีพระมาหลอก หลวงปู่จึงตอบกลับไปว่า อาตมาไม่ใช่ผี อาตมาได้ยินเสียงร้องไห้ ว่าแต่เจ้าชื่ออะไร ทำไมถึงไม่ไปผุดไปเกิด มาร้องไห้อยู่ทำไม ผีตนนั้นก็เลยตอบว่า ข้าน้อยมีชื่อว่าเสียงจวน ท่านช่วยพาลูกเมียของข้าน้อยมาหาหน่อยครับ หลวงปู่จึงได้พูดกับผีตนนั้นว่า ตัวเจ้านี้มัวแต่หลงยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นลูกกูเมียกู จนต้องกลายมาเป็นเปรตเฝ้ากระดูกเหมือนหมาหวงกระดูกทุกข์ทรมานมาห้าร้อยปีแล้วยังไม่รู้ตัวอีกหรือ ลูกเมียเจ้าป่านนี้ไปเกิดเป็นอะไรแล้วก็ไม่รู้ แต่เจ้ามามัวเฝ้ากระดูกที่เปล่าประโยชน์อยู่นี้ ซึ่งเกิดจากความยึดมั่นถือมั่น ทำให้เป็นทุกข์ตายไปก็ไม่ได้ไปผุดไปเกิดเหมือนกับคนอื่นเขา จงปล่อยวางซะ จะมานั่งร้องไห้อดอดอยากอยาก เป็นผีมันไม่คุ้มกันดอกนะ ผีตนนั้นได้ตอบกับหลวงปู่ว่า ข้าน้อยเข้าใจที่หลวงปู่พูดแล้ว หลังจากนั้นหลวงปู่ก็ให้พรไปว่า เออ ขอให้เอ็งจงไปดีนะ ถัดมาอีกสองวัน ขณะที่หลวงปู่มั่นกำลังนั่งอยู่ในสวน มีผู้ชายสองคนมาหาหลวงปู่มั่น หลวงปู่จึงได้เอ่ยถามไปว่า โยมทั้งสองมีธุระอะไรหรือ ชายผู้หนึ่งจึงเล่าให้ฟังว่า เรื่องมันก็คือ นายเคนไปไถนา แล้วนอนหลับที่ใต้ต้นไม้ แล้วมีผีเปรตตนหนึ่งมาเข้าฝันครับหลวงปู่ เปรตตนนั้นบอกให้ข้าน้อยเอาไหสองใบมาให้หลวงปู่ หลวงปู่มั่นท่านจึงถามไปว่า แล้วไปเจอไหที่ไหนล่ะ ชายผู้นั้นจึงพูดต่อว่า ไปเจอตอนไถนาครับ ในฝัน เปรตตนนั้นบอกว่าชื่อตาเสียงจวน ได้ฟังเทศจากหลวงปู่ จึงหลุดจากการยึดมั่นถือมั่นแล้วครับ ตอนนี้จะไปเกิดแล้ว หลวงปู่มั่นพอได้ยินดังนั้น ก็ได้พูดสอนชายทั้งสองคนไปว่า นี่แหละโยม ความรักความห่วงหาอะไร เป็นเหตุให้คนไปเกิดเป็นผีเปรตได้ หวงสิ่งใดมาก ก็ไปเกิดเป็นเปรตเฝ้าสิ่งนั้น จนลืมวันลืมคืน จนเวลาผ่านไปเป็นร้อยปีพันปีก็ยังไม่รู้ตัว ด้วยคำสอนของหลวงปู่มั่น เปรตตาเสียงจวนสามารถละทิ้งความยึดติด และพร้อมเดินทางไปสู่ภพภูมิใหม่ เรื่องราวนี้สอนให้เห็นว่าการยึดมั่นในอดีต ไม่ได้นำความสุขมาให้ แต่กลับเป็นการกักขังจิตวิญญาณไว้ในทุกข์ การปล่อยวางจึงเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากวัฏสงสาร และพบกับความสงบที่แท้จริง เรื่องราวแนวเดียวกันกับเรื่องโซ่รักข้ามภพในสมัยก่อนนั้น ก็มีมากมายหลายเรื่องนะครับ ส่วนมากเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการยึดติดในทรัพย์สิน หรือบุคคลอันเป็นที่รัก จนกลายเป็นเปรตหลังความตาย ผู้ที่โลภมาก เมื่อตายไปกลายเป็นเปรตที่เฝ้าสมบัติของตน แต่ด้วยความยึดมั่นในสมบัติของตัวเอง จึงไม่ยอมจากไปจากกองสมบัติที่เคยเป็นของตน ยังคงเฝ้าดูแลสมบัติเหล่านั้นอยู่ตลอดเวลา แบบนี้จะเรียกว่า เปรตเฝ้าสมบัติ บางคน รักลูกของตนมาก เมื่อลูกของตนเสียชีวิตไป ก็เศร้าโศกเสียใจมาก จนถึงกับตรอมใจตายตามไป ก็จะไปเกิดเป็นเปรต คอยเฝ้าร่างของบุตร และคร่ำครวญอยู่ไม่ห่าง แบบนี้เรียกว่าเปรตเฝ้าบุตร บางคนชอบกินมาก เมื่อตายไปจึงไปเกิดเป็นเปรต และยังคงมีความอยากอาหารอยู่ตลอดเวลา เห็นอาหารทีไรก็อยากกิน แต่ไม่สามารถกินได้ ต้องทุกข์ทรมานจากความหิวโหย พวกนี้จะเรียกว่าเปรตเฝ้าอาหาร บางคนที่รักบ้านมาก เมื่อตายไปจึงไปเกิดเป็นเปรต และยังคงเฝ้าบ้านของตนอยู่ตลอดเวลา ไม่ยอมจากไปที่ใด พวกนี้ก็จะเรียกว่าเปรตเฝ้าบ้าน เพราะฉะนั้นแล้ว บทเรียนที่เราได้จากเรื่องราวเหล่านี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ ความยึดติดเป็นเหตุแห่งทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นความยึดมั่นในทรัพย์สิน บุคคล สิ่งของ หรือแม้แต่ความรู้สึก ก็ล้วนแต่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์ได้ทั้งสิ้น อย่างที่สอง การปล่อยวาง การลดละความยึดมั่นถือมั่น ช่วยให้เราพบกับความสุขและความสงบ และบทเรียนอย่างที่สามที่เราได้ก็คือ ชีวิตเป็นของไม่เที่ยง ความตายเป็นสิ่งที่แน่นอน ทุกคนต้องเผชิญกับความตาย การยึดติดในสิ่งที่ไม่ยั่งยืน เป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ และถ้าหากว่าเราสามารถที่จะนำหลักธรรมเหล่านี้ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน จะช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิต ได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ และต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับฟังคลิปจากทางช่องสารธรรม ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้ จะมอบประโยชน์ และความสุขทางธรรมให้กับทุกๆท่านได้ หากท่านชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ร่วมกันเดินทาง ไปกับธรรมะด้วยกันในทุกๆวัน ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศล ในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ